พวกมึงบอกว่าปีเจ็ดสิบเนี่ยพวกมึงจะขึ้นมาเป็นรัฐบาลทั้งชุดเลยจริงๆอ่ะคือมึงอ่ะเป็นได้สองรอบแล้วแต่มึงเสือกไม่เป็น เพราะมึงก็ยังยืนยันอยู่ว่าพวกมึงจะแก้ไขมาตราหนึ่งหนึ่งสองให้ได้ ถ้าแก้ไขไม่ได้ก็ยกเลิกไปเลย กูถึงบอกไงว่าพวกมึงอ่ะมันมันถอยจากเรื่องนี้ไม่ได้จริงๆเพราะพวกมึงอ่ะตั้งใจมาทำเรื่องนี้โดยเฉพาะ มึงไม่ได้ต้องการเข้ามาดูแลปากท้องหรือ อ่า วิกฤตที่มันเกิดกับประเทศชาติพวกมึงไม่ได้ต้องการทำพวกมึงต้องการเข้ามาแก้ไขรัฐธรรมนูญแก้ไขมาตราหนึ่งหนึ่งสอง กูก็ไม่เข้าใจหรอกว่ามันหนักหัวพ่อหัวแม่มึงเหรอฮะ มาตราหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยฮะเขาอยู่กันมาเป็นร้อยๆปีปู่ย่าตายายอยู่กันมากูไม่เคยเห็นมีปัญหาเลยแต่พอมีพวกเคี้ยแบบพวกพวกมึงเนี่ยเข้ามาเนี่ยนะแม่งปัญหาเริ่มเยอะขึ้นเยอะขึ้นเยอะขึ้นมึงทำให้สถาบันเนี่ยดูไม่ดีไปเลย แล้วมึงไม่ต้องมาบอกนะว่าพวกกูโหนอ่ะเพราะไอ้พวกเคี้ยเนี่ยมันไปดึงลงมาดึงสถาบันลงมาถ้าไอ้พวกเคี้ยนี่ไม่ดึงลงมาก็คงไม่มีคนออกแบบพวกกูออกมาพูดหรอก เพราะกูรับไม่ได้ไงสิ่งที่มันทำอ่ะฮะแม่งโจมตีใส่ร้ายบิดเบือนข้อมูลนู่นนี่นั่นทำให้สถาบันดูไม่ดี มึงเห็นมันอภิปรายแต่ละทีไหมมันบอกว่าอะไรอยากให้พระมหาพระมหากษัตริย์ปกเกล้าไม่ใช่ปกครองอ้าวแล้วกูถามหน่อยถ้าให้พระมหากษัตริย์ปกเกล้าเนี่ยแล้วใครแม่งจะขึ้นไปปกครอง ก็พวกมันไง มึงอยากอยู่ใต้ตีนพวกมันกันนักเหรอฮะกูถามมึงจริงนะโทษแรงไปต้องลดโทษแบบนั้นแบบนี้กูถามมึงหน่อยว่าสมมุติถ้าลดโทษไปแล้วเนี่ยนะให้สำนักพระราชวังเนี่ยเป็นคนฟ้องเนี่ยฟ้องประชาชนคนที่หมิ่นประมาทนะ แล้วกูถามหน่อยว่า สำนักพระราชวังเนี่ยเขาจะฟ้องประชาชนไหมฮะ ก็คงไม่ฟ้องอ่ะแล้วถ้าฟ้องเนี่ยมึงมึงก็ต้องบอกว่าสถาบันเนี่ยรังแกพวกมึงอีกถูกปะ แม่งฟ้องหมิ่นประมาทเท่ากับบุคคลธรรมดาอย่างที่บอกอ่ะทุกประเทศแม่งก็มีกฎหมายคุ้มครองประมุขอยู่แล้วอ่ะแต่พวกมึงมันเหี้ยไงพวกมึงมันเหี้ยไง พวกมึงอยากลดทอนอำนาจของพระองค์มึงอยากลดทอนอำนาจของสถาบันแล้วให้พวกมึงเนี่ยขึ้นมาปกครองกันเองมึงถึงบอกไงว่าอยากให้พระมหากษัตริย์เนี่ยปกเกล้าไม่ใช่ปกครอง แล้วใครจะปกครองอ่ะอ่ะกูถามมึงแค่เนี้ย ก็พวกมันไง มึงอยากอยู่ใต้ตีนพวกมันเหรอกูถามแค่นี้เลยฮะพวกมึงอยากอยู่ใต้ตีนพวกมันเหรอ แล้วสมมุติถ้ามันบอกว่า แก้ไขเนี่ยแล้วให้อ่าพระมหากษัตริย์เนี่ยเป็นประมุขอยู่ ก็คือประมุขไม่มีกฎหมายคุ้มครองว่างั้น แล้วมึงคิดดูนะถ้าแม่งมีคนที่แม่งไม่หวังดีอ่ะที่แม่งประสงค์ร้ายต่อพระองค์อยู่แล้วเนี่ยฮะมีมีคนที่ประสงค์ร้ายแบบ โจมตีใส่ร้ายบิดเบือน ขู่อาฆาตมาตร้ายอย่างเงี้ย แล้วมึงว่าประชาชนหลายๆคนเนี่ยเขาจะเชื่อไหม หึ เขาก็ต้องมองสถาบันไม่ดีสถาบันเป็นอย่างนั้นสถาบันเป็นแบบนี้สุดท้ายเป็นไงสถาบันก็ล้ม เหมือนเนปาลน่ะมึงรู้จักไหมเนปาลน่ะ ระบอบกษัตริย์ไม่มีอ่ะและพวก